เอนไซม์เป็นโปรตีนนะครับเอนไซม์เป็นโปรตีนนะครับ โดยหน้าที่ของเอนไซม์แป๊บหนึ่งนะลูกเพื่อนกำลังกดดู เธอจะไปขายถนนคนเดินบ้านเธอเหรอเธอวาดเยอะขนาดนั้น มีผงมีปากมีอะไรเงี้ย โอเคโอเคมองแล้วยิ้ม อ่ะ เริ่มเอนไซม์เป็นโปรตีนลูก เอนไซม์ทำหน้าที่เป็นจำไว้เลยนะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา เอนไซม์จะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา คำว่าเร่งปฏิกิริยาแปลว่าทำหน้าที่ลดวงคำว่าลด พลังงานก่อกำบัง และเอนไซม์เมื่อเป็นเมื่อเป็นตัวเร่งเมื่อสิ้นสุดต้องได้กลับคืนเพราะเราตกลงกันแล้วว่าเอนไซม์ไม่มีวันหมดเห็นไหมครับ เอนไซม์หนูต้องรู้จักก็เช่นเอนไซม์ย่อยแป้งหยุดหยุดย่อยแป้ง เปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาลก็คือเอนไซม์ที่ชื่อว่าอะไมเลสในน้ำลาย แต่วันนี้ขอสอนเพิ่มคือเอนไซม์ในมะละกอกับสับปะรด ผลไม้คู่นี้จะมีเอนไซม์คนโบราณจึงนิยมใช้สับปะรดไปใช้ในการ หมักเนื้อเก่งมากคนโบราณ เขาจะใช้หมักเนื้อให้เนื้อนุ่ม เพราะมันไปทำลายพันธะเปปไทด์ได้ หรือทำไม เวลากินไก่ย่างกินคู่กับอะไรจึงอร่อย ข้าวเหนียวใช่ปะ ส้มตำ ร้านส้มตำไก่ย่างจะอยู่คู่กัน เพราะในมะละกอจะมีเอนไซม์มาย่อยโปรตีนในเนื้อไก่ได้ เห็นไหมครับเขาขายแต่เขามีเหตุผลนะ เขาไม่ค่อยขายส้มตำกับไส้อั่วหรอกเลยไหมล่ะเขาจะเขาจะขายไก่ไก่ย่างเห็นไหมเพราะมันจะย่อยกันได้เนี่ยนี่คือคำว่าเอนไซม์นะอย่างอย่างถ้าถ้าหนูกินมะละกอคนเมืองอ่ะจะมีลักษณะเด่นคือกินมะละกอเกือบสุกได้ คือคนภาคกลางเขาจะกินมะละกอที่สุกไปเลย คือสีเหลืองแต่คนเมืองจะกินมะละกอประมาณเหิมเหิม คือเกือบสุกละ ที่แล้วก็กรอบๆอ่ะเออกินเหมือนป๊อกกี้อ่ะ เห็นไหมคนเมืองกินนะคนเมืองจะกินได้คือเกือบสุกได้ไหมซึ่งถ้ากินถ้าถ้ามันดิบไปหน่อยมันจะจะกินแล้วจะจะคันปากเพราะมีเอนไซม์หรือสับปะรดที่มันฉ่ำๆที่ลุงเก้งๆมาขายหน้าโรงเรียนน่ะถ้าสับปะรดนั้นมันฉ่ำไปหน่อยเรากินแล้วมันคันลิ้น หรอมันคันลิ้นเพราะว่ามันมีเอนไซม์ฝรั่ง ก็มีความรู้เรื่องนี้บาร์บีคิว งงละชิ้นปิ้งฝรั่งอะ บาร์บีคิวบนยอดของชิ้นปิ้งฝรั่งหรือบาร์บีคิวบนยอดนี่เป็นยังเป็นสับปะรดเห็นปะเปิ้ลเอาสับปะรดมาย่างอย่างเพราะว่าสับปะรดมันคือเอนไซม์ได้เห็นป่ะนี่แหละเขาเรียกภูมิปัญญานะอ่ะหนังสือเขาบอกว่าเอนไซม์โบเมเลนในสับปะรด กับเอนไซม์ปาเปนในมะละกอเขียนชื่อไว้ มะละกอจำไม่ยากเพราะมะละกอคือปาเปนเพราะมาจากคำว่าปาเปย่ามะละกอเห็นไหมมาจากของจองกันปาเปย่าปาเปนส่วนสับปะรดก็พายแอปเปิลไงมันก็เป็นโบเมเรนเห็นไหมมันจะคล้องจองกันตรงไหนนะครับนะปาเปย่าปาเปนโบเมเรนพายแอปเปิลนั่นแหละนะครับอันนี้แหละเอนไซม์แล้วถ้าหนูอยากลดความอ้วนเนี่ยเขาบอกว่าก็กินพวกสับปะรดตอนกลางคืนเนี่ยนะครับเพราะว่ามันจะย่อยโปรตีนได้ส่วนของหนูสองคนนะทำได้เลยหรือทำใจนะครับนะครับนะครับอ่าโอเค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 ตัวนี้จะทำให้เนื้อนุ่มตัวนี้จะทำให้เนื้อนุ่มนะครับเนื้อนุ่มนะครับอ่ะ ต่อไปการหมักน้ำตาลยึดที่เขาหมักน้ำตาล คนลำพูนเขาจะเอาลำไยมาหมัก แล้วก็จะได้เป็นไวน์เห็นไหมบ้านหนูทำไหมลกน้องแคทไม่ทำบ้านหนูทำอะไร ลำไยกวนนะครับอ่ะนะครับเขาบอกว่าการหมักน้ำตาลด้วยยีสต์ครับวงคำว่ายีสต์ ยีสต์เป็นชื่อของจุลินทรีย์ที่เราใช้ในการหมัก เมื่อหมักยีสต์ด้วยเอนไซม์ในน้ำด้วยน้ำลาอะไรวะเอาใหม่เทค ด้วยน้ำตาลเอามาหมักด้วยยีสต์มันก็จะกลายเป็นเอทานอล เอทานอลก็เป็นชื่อของเหล้านั่นเองเพราะเราตกลงว่าเหล้ามาจากการหมักน้ำตาลในพืชผักผลไม้ เหล้าขาวเราตกลงเหล้าขาวเราเรียนว่าเหล้าขาวมาจากข้าวใช่ไหมเบียร์ก็มาจากข้าวมอนส์กับข้าวบาเล่เห็นไหมไวน์ไวน์ของเมืองนอกทำมาจากอะไรนะคะลูก grape อะไรนะ grape องุ่นเออองุ่นนะครับ รู้ว่าก็รู้ก็รู้แต่ภาษาอังกฤษอะนะครับอย่างของคนลำพูนก็ทำมาจากลำไยอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือการหมักเหล้านะครับโดยมียีสต์เป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะครับอ่ะ ต่อไปครับโปรตีนจะมีสมบัติที่ไม่เหมือนใครคือแปลงสภาพยึดถือคำว่าแปลงสภาพ แปลงแปลว่าเปลี่ยนแปลงแปลว่าเปลี่ยนใช่ไหมครับการแปลงสภาพก็คือการที่โปรตีนมันจะถูกทำลายขีดคำว่าทำลาย มันจะทำลายแรงยึดเหนี่ยวสามมิติของโปรตีน ทำให้โปรตีนสูญเสียสมรรถภาพทาง ชีวภาพทางเพศอะไรลูกนะครับทางชีวภาพ เช่นแข็งตัวแข็งตัวแล้วทางเพศยังดีอยู่นะนะครับอ่ะบนกระดานจะสอนจะเล่าให้ฟัง โปรตีนยังมีที่มีชีวิต ถ้ามีชีวิต มันจะต้องนิ่ม เราจับตัวเพื่อน ผิวเพื่อนต้องนิ่ม นะต้องนิ่ม เดี๋ยวไม่จับหน้านะครับตัวจะนิ่มเดี๋ยวเราจับสิ เอ๊ะตื่นเต้นไหมคุณตื่นเต้นนะครับแล้วเราจับเราจะนิ่มตัวเราจะนิ่มแต่ลองจับตัวคุณสิจับแรงเน่าหรือมึงลุกถึงมือนะครับนะครับตัวเราจะนิ่มโปรตีนที่มีชีวิตจะนิ่มถ้าหนูจับเพื่อนตัวเพื่อนแข็งหมดเลยเพื่อนตายแล้วเมื่อคืนแล้วลูก คนตายตัวจะแข็ง นั่นแหละจำไว้ถ้ามีชีวิตต้องนิ่มทำไมผมเราเนี่ยผมเราจะแข็งอันนี้ผมเนี่ยผมสวยผมสวยสวยอย่างเดียวในตัวเธอเนี่ยนะครับมีผมน่ารักดีนะครับอย่างผมเนี่ยเนี่ยคือโปรตีนที่ตายแล้วเล็บเล็บเนี่ยคือโปรตีนที่ตายแล้วเห็นไหมอย่างเวลาหนูตัดผมหนูเจ็บไหมล่ะ ไม่เจ็บนะเพราะมันหนูหนูมันตายแล้วไงใช่ป่ะ กันไกรแตงเข้าง่อนมึงเลย เห็นไหมนะครับนะอันนี้คือตายแล้วยังตัดเล็บเราก็ไม่เจ็บถ้าเจ็บว่าเขาจิ้มละนะครับนะครับจำไว้ถ้าตายแล้วนะโปรตีนนั้นจะแปลงสภาพนั่นก็คือมันจะเปลี่ยนจากนิ่มๆแล้วก็จะเกิดการแข็งนั่นคือโปรตีนแปลงสภาพอ่ะเจ็ดของเคยแปลงทุกวันเลยนี่นะครับอ่ะ สาเหตุ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสาเหตุของการตายหนึ่งเติมคำว่าความร้อน เติมคำว่าความร้อนความร้อนทำให้โปรตีนแปลงสภาพได้ เช่น ไข่ ไข่ต้ม กับไข่ไม่ต้ม เอามาขว้างใส่หน้าคุณยายเนี่ยมันคนละอารมณ์นะ เราไข่ดิบเล่นเล่นกับยายเราตอนเด็กๆนะ ไข่แตกไข่ขาวไหลย้อยเลยครับอ๋อยายอุ้ยเรา เด็กดื้ออะไรเงี้ยนะครับครับแต่ถ้าถือว่าไข่ไปต้ม ต้มคือโดนความร้อนเอาขว้างใส่อุ้ยดู ใช่ไหมไม่แตบนะไม่แตบนะตก ไข่ไม่แตกแต่หูหัวอุ้ยแตกเลือดอาบถึงแม่ เอ็นดูนางอ่ะ อันนั้นคือความร้อน ไก่ไก่ทอดนี่ปฏิแม่นะครับไก่ทอดกับไม่ทอดไก่ดิบกลืนน้ำลายแล้วนะ ไก่ดิบมันจะนิ่มๆอ้าวมันจะนิ่มไก่ทอดมันจะแข็งขึ้นก่อนมันจะแข็งขึ้นนั่นคือแปลงสภาพแต่ไก่แม่ก๊าบางคนมันจะแปลงมันจะแปลงมันจะแข็งธรรมดานะแข็งมากไม่ใช่แปลงสภาพแปลงมานานมาก แปลงตั้งแต่ตะวาละไข่กระโดดชิ้นปิ้งอ่ะ ไม่มันจะดูเที่ยวกุ้ยจะดู แต่นั่นแหละอันนั้นคือการแปลงสภาพ อ่ะดังนั้นอ่ะนะดังนั้นถ้าเราโดนโดนโดนน้ำร้อนลวกเนี่ยโดนน้ำร้อนลวกนะนะครับ ถ้าเราลวกหนังจะหลุดไปก่อนแต่หนังมันจะแห้งแล้วมันจะแข็งกระด้าง ง่ายสุดท่อรถอ่ะถ้าป้าน่องเธอป้าแปลว่ากระทบเบาๆ มันจะเป็นดวงเนาะแล้วท้ายสุดก็จะเป็นแผลเป็นไปหมดเลยก่อนนั่นแหละคือโปรตีนที่มันแปลงสภาพมาโดนความร้อนนะครับเราบ้านเราจึงไม่อาบน้ำร้อนไง ถ้าอาบน้ำอุ่น มึงเคยอาบน้ำร้อนเหรอ นะครับต่อไป เครื่องทำน้ำร้อนเครื่องทำน้ำอุ่นนี่กันนะครับ อ่ะต่อไปสาเหตุที่สองนอกจากความร้อนแล้ว ความเย็นไม่เกี่ยวนะ หนูเอาไก่แช่ตู้เย็น ถ้าแช่ห้องฟรีซมันจะแข็งได้ใช่ไหม แต่ถ้าออกจากตู้เย็นไก่ก็จะกลับมานิ่มเหมือนเดิมเห็นไหม แต่ไข่ที่ต้มแล้วพอเอาขึ้นมาจากหม้อนิ่มเหมือนเดิมไหมล่ะ กูล่นเลยนะ ไข่ผีนะครับสาเหตุที่สองสาเหตุที่สองคือกรดเบส ถ้าอีกหน่อยเราได้แต่งงาน มันก็ไม่ก็ก็ยากมันก็โอเคมันก็ใช้ฟิล์มใช้หน่อยนะครับครูก็ครูเป็นความฝันของครูนะนะครับสามสิบแปดปีที่ผ่านมาครูรอวันนี้แหละนะครับ ไม่ จะอูละเขียดนะครับ ถ้าแฟนเรามีเมียน้อยถ้าแฟนเรามีเมียน้อยไม่ต้องเรียกถ้ามีเมียมากไปเครียดใช่ไหมครับถ้ามีเมียน้อย เขานิยมซื้ออะไรไปสาดหน้าเมียน้อย น้ำกรดไงก็ต้องซื้อน้ำกรดไปสาดใส่ถุงอะใส่ถุงแล้วขอให้แม่ไปส่งเลยขี่ลูกกับสองคนแม่ลูก แม่จอดเลยมันออกมาปุ๊บขว้างเลย มันก้มเก็บของพอดี เต็มหน้าอุ้ยมัน น่าจะเสียโชว์แม่ก็ แต่ความจริงแล้วหนูไม่ต้องใช้กรดก็ได้นะเพราะกรดมันหายากมันต้องไปซื้อนี่ใช้ความร้อนก็ได้นะก็ต้มน้ำลูกบ้านไป ใส่หม้อเนี่ยซ้อนป้ายแม่ไป ไปถึงปุ๊บเออไปถึงกว่าถึงบ้านเมียน้อยบ้านเมียน้อยไก่อะเออน้ำเย็นเนาะ ปิ๊กมาต้มใหม่นะครับหรือเขาไปขอต้มบ้านเมียน้อยก็ได้อีนี้อีนี้กูขอต้มน้ำหน่อยแหละ นี่ก็ไปต้มน้ำบ้านมันต้มมาแก้ให้กูหรอนี่ แล้วพอฮ้อนก็มามาได้กัน ป๊อป มันก้มเก็บของ เต็มหน้าแม่ อันนี้แหละจำไว้กฎเบสถ้าเป็นเบสก็เช่นกาวตาช้างกาวถ้าเป็นเบสที่รุนแรงเหมือนกันนะครับเช่นถ้าหนูซื้อกาวตาช้างมาบีบถ้ามันออกมาเยอะเกินอ่ะมันอ่อนอ๋อ ถ้าติดหนังเราเห็นไหมมันจะแข็งๆเห็นไหมถ้าหนูเอามือมาติดกันปุ๊บเออ เป็นจีบนะมึงเป็นช่างฟ้อนมืออาชีพนะ ข่าวที่ดังมากที่เป็นหลวงพ่อที่เป็นพระอะที่พระจะหยอดตาเป็นข้าวอ่ะแล้วพระหยิบพิษหลวงพ่อหยิบพิษ อุตส่าห์ไปบวชตั้งหลายปี หยิบพิษ เพราะเป็นพระคงจะพอนะครับหยิบจะหยิบกาวตาช้างมามันจะเหมือนกันเนี่ยยอดตา ได้นั่งสมาธิกี่พรรษาเลยมั้ย ผู้หญิงก็เหมือนกันนะผู้หญิงก็เหมือนกันผู้หญิงที่ชอบติดขนตาปลอมถ้ามึงหยิบผิดนะมึง นอนขนตายังเด้ง ตุ๊กตาบาย คนตายยังเปิด นะบางคนหน้าเหมือนตุ๊กตาบายหรอกตุ๊กตาตาบอดนะครับตาบาย อันที่สามอันที่สามคือแอลกอฮอล์อันที่สามคือแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์จะทำให้เราแปลงสภาพได้ อย่างหนูไปหาหมอ หมอจะถอดให้หนูถอดกางเกงใช่ไหม หมอให้ถอดกางเกงไหม อยากเป็นหมอจังนะครับหมอให้ถอดกางเกงแล้วหมอจะเอาแอลกอฮอล์มาเช็ดที่ตูดหนูไหมขนตูดหนูก็จะลุกโอ้โหนะครับ ทำไมเขาใช้แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อโรคเพราะว่าแอลกอฮอล์จะทำให้โปรตีนมันแปลงสภาพคือโปรตีนมันจะเกิดการแข็งกระด้างแต่ง่ายกว่านั้นนอกจากการฆ่าเชื้อโรคคือเวลาหนูขี่รถเครื่องไปกับยายหนู แล้วยายหนูดิ้น รถหนูล้มรถหนูแฉลบ หนูเป็นแผลตรงหัวเข่าอยู่นิดนึง หนูเป็นแผลตรงหัวเข่านิดนึง เป็นกูกี่เด็ดขว้างเลย นะครับกลับบ้าน หนังที่ติดนะฮะหนังชั้นบนหลุดออกไปหนังชั้นบนคือหนังกลังกำพร้าหนังกำพร้าคือหนังที่ตายแล้วมันกำพร้า นี่มันตายแล้วแต่หนังตัวเนี้ยคือหนังแท้หนังแท้คืออะไรหนังแท้คือหนังแท้แท้นี่คือแท้แท้เห็นไหมมันจะมันจะมันมันจะแบบเรื่อมๆจะเงาเงาไหมอันนั้นคือกล้ามเนื้อเราจริงๆนี่คือโปรตีนจริงๆแล้วมันจะเราหลุดนี้ออกละมันนี่คือโปรตีนจริงๆนะ ดังนั้นกลับบ้านแม่สงสารแม่เอาแอลกอฮอล์มามาล้างแผลเรา คนละแข่งลุกเลย อย่างเงี้ยใช่ไหมครับเมื่อแอลกอฮอล์เช็ดทุกวัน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  แผลจากนิ่มๆเละๆมันก็จะแห้งแข็งขึ้นแข็งขึ้น จากเนื้อนิ่มๆมันก็จะแข็งขึ้นเราเริ่มแผลเราจะตกสะเก็ดเห็นไหมแผลก็ตกสะเก็ดนั่นคือโปรตีนแปรสภาพเห็นไหมล่ะพอสะเก็ดแห้งเราต้องทำไมคะลูก แกะเห็นไหมมันเป็นประเพณี เวลาแกะต้องแกะจากขอบก่อน นี่แล้วตะเบนเข้ามาตะเบนเข้ามาแล้วก็ชิ้นซ้ายนั้นเข้าไปดึงตัดอาบน้ำอย่างนะครับอันนี้แหละเนี่ยคือแผลตกสะเก็ด ส่วนอันที่สี่ อันที่สี่ก็คือ ไอออน โลหะ หนัก ไอออนโลหะหนัก เราจะพบโลหะหนักที่ไหน ยา ฆ่า แมลง อย่างเวลาแม่ลอบสังหารเรา แม่เกลียดเรา แม่จะเอายาเบื่อผสมข้าวให้เรากินเห็นไหม ถ้าเรากินเข้าไปแล้วเราจะเริ่มเมาหัววิ่งวิ่งมาละแม่ฆ่าเพื่อนกะอะไรเงี้ย นะครับ ถ้าเราไม่อยากตายหนูต้องไปหาอะไรมาแก้พิษหนูต้องไปหาอะไรมากิน หญ้านั่นหมา หนูต้องกินไข่ขาวดิบ ทุกคำมันเหม็นข้าวมึงจะตายอยู่แล้ว หนูต้องตอกไข่ขาวดิบเข้าไปไข่ขาวดิบมันเป็นของเหลวเห็นไหมพอกินเข้าไปในกระเพาะมันจะไปจับกับไอออนโลหะหนักแล้วจะเกิดการแข็งเป็นก้อนๆในท้อง ทำให้ยาพิษไม่สามารถดูดซึมเข้าสู่กระเพาะได้ หนูก็จะไม่ตายด้วยยาพิษแต่แต่กินไข่เสร็จแล้วหนูต้องไปโรงพยาบาลให้เขาดูดออกนะคะไม่ใช่กินไข่เสร็จก็นั่งพอพากับน้องต่อ สักคำที่หาละ นะหนูก็ต้องไปโรงพยาบาลแล้วหมอก็จะดูดเอาไข่ขาวนั้นออกมาเนี่ยเขาเรียกว่าการละแก้พิษในการกินไข่ขาวนะครับอันนี้ก็จะใช้การแก้พิษด้วยไข่ขาวดิบหรือไม่ก็กินนมสดก็ได้ นะไข่ขาวดิบนะครับไข่ขาวดิบ พอแล้วลูกเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะจบบทกันนะให้ทุกคนเตรียมการแสดงมาด้วยนะนะครับโอเคนะ สมมติจะอะไรกันเต้นอะโกโก้นะครับโอเคโอเคโอเควันพรุ่งนี้เจอกันนะครับป่าสวัสดีครับครับ